โอ้
นี่มิสทีนนี่เขาให้มงกุฎขนาดนี้เลยเหรอ
Seventeen
ต่อใช่ไหม
Seventeen
โอ้ไม่พูดแล้ว
อันนี้เป็นมงกุฎแรกที่น้องได้
พูดผิดตลอดเลย
เดี๋ยวน้องจะเดินทางไปประกวดอีก 17 เวที
17ให้ครบนะครับ
เพื่อจะได้เป็น 18 มงกุฎอย่างสมบูรณ์แบบ
เอา ครบ18เลยครับ มาเอาความรู้สึกก่อนเนอะความรู้สึกเอาหมาดๆเลยเพิ่งได้รับ
ครับผม
ก็
รางวัลเซเว่นทีนนะครับ
แล้วพี่ไปสนใจอะไรมงกุฎเขานักหนาครับ
พี่ไม่เคยมีไงพี่อยากได้ พี่ก็เห็นมันห้อยต่องแต่งพี่ก็ชอบพี่ก็ดู
พี่ไปขอพ่อพี่ดิ
พอพี่มี19เลยเกินมาหนึ่งโอเคความรู้สึกครับที่ได้ตำแหน่ง
ก็ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นSeventeen Ambassador 2012ค่ะแล้วก็ยิ่งดีใจเข้าไปเลยค่ะเพราะจะได้ขึ้นปกด้วย
ครับผม ขึ้นปกเซเว่นทีนด้วย
ใช่ค่ะ
ด้วย
แล้วคือมันเหมือนเป็นแบบคนแรกที่จะได้ขึ้นปกอะค่ะมันก็ดีใจที่ได้โอกาสนี้มากเลยค่ะ
ครับ โอ
ครับผม
้
แล้วทำไมถึงคือน้อง Primmy นี่เป็นฟีเวอร์รันเวย์รุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ season 1 ค่ะ
ซีซั่นหนึ่งเลย เป็นรุ่นบุกเบิกเลย
รู้จักฟีเวอร์รันเวย์ได้ไงก่อนดีกว่าเพราะซีซั่นหนึ่งเลยนะ
ใช่
ตอนแรกนะคะพิมแบบไม่ได้อยากจะเป็นนางแบบเลยไม่อยากจะเข้าวงการนางแบบ
อ่ะ ครับ
แล้วเข้ามาเรียนทำไมครับ
เลยค่ะ คุณแม่เขาเป็นแฟนคลับพี่โยอยู่แล้วอะค่ะทีนี้คุณแม่ก็รู้ว่าพี่โยกำลังจะเปิดโรงเรียน
อ๋อ
โรงเรียน
โรงเรียน
สอนนางแบบก็เลย